สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าขาวันนี้มีผ้าถุงสวยๆค่ะคุณลูกค้าลายชัดๆลายแน่นๆสีเน้นๆเลยคุณลูกค้าเป็นผ้าฝ้ายนะคะคุณลูกค้าขาเป็นผ้าฝ้ายทอเครื่องระบบดิจิตอลค่ะคุณลูกค้าขาแล้วก็เป็นผ้าฝ้ายพิมพ์ลายพิมพ์ลายตัวนี้หญิงจะบอกว่าเครื่องทันสมัยค่ะคุณลูกค้าเพราะว่าการผสมสีของเขาดูลวดลายเขาสิคะเขาจะตั้งโปรแกรมที่อัตโนมัติมากคุณลูกค้าเขาจะทำให้ลายสเกลเขาอะค่ะก็คือการตั้งมุมฉากของเขาจะเป๊ะมากๆค่ะคุณลูกค้าค่ะไม่ต้องกลัวผิดเพี้ยนแล้วก็การทอของเครื่องเขานะคะแน่นๆเลยค่ะคุณลูกค้าขาผ้าถุงที่เราใส่เราไม่มีความรู้สึกว่าจะหลวมๆมีความรู้สึกเนื้อแน่นๆค่ะคุณลูกค้าสมราคาไหมคะหญิงจะบอกว่าคุ้มค่าราคามากคุณลูกค้าหญิงขายเพียงถุงละสองร้อยเก้าสิบบาท คุณลูกค้าขาสองร้อยเก้าสิบบาทนี่คือคุณลูกค้าพร้อมใส่พร้อมสวยเลยนะคะคุณลูกค้าขาดู